ให้ทัดจัดอันดับรูปไหนแฟนสวยสุด รูปแรก
8
8
3
3เลยเหรอถ้าชอบเขาใส่แว่นเหรอดัดฟันอย่างนี้เหรอ อุ้ย
2
ถ้าชอบอันนี้มากขนาดนั้นเลยเหรอถ้าชอบจริงๆสีขาวทะเล
5
อุ้ยทำไมนี้อยู่ข้างหลังอีกอะ
4ไป
แกชอบฉัน ทำตาอย่างนี้เหรอนะ
อะไรบนหัววะนั่นนะ
รูปตอนเด็กไงอ้วนไหม
6ล้าน
อ๋อไม่ค่อยชอบอุ้ย
1 1
หน้าลิง
1อันนี้1ได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
7
จริงๆอยากได้เป็นหนึ่งเหรอ
เออ
รูปในตำนาน
ใช่หาดูยาก
ทำไงอ่ะ ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่น่าจะ ตอนนั้นไง
ถ้าชอบรูปลิงสุด แล้วดูดิรูปเซ็กซี่มาล่างเลยอะทุกคน
ก็ไม่ชอบอะ